เฮ้ยปล่อยปล่อยปล่อย
ไอ้เฮ้ย
นนท์เป็นไงบ้างวะอยู่ข้างในเป็นไงบ้าง
มีแต่นกเนี่ยเฮ้ยปล่อย
ไปต่อยทำไมวะฮะ
โอ้ย
สบายดีไหม
ฮะ
อะไรวะเฮ้ย
อยู่ไปเลยอยู่ไปยาวๆเลย
ไปไปอยู่ไปอยู่ไป
อยู่ไปนะอยู่ไปนะอยู่ไปนะ
อยู่ไปอยู่ไปอยู่ไปแล้วไม่ต้องออกมานะ
โอ้
มันออกไม่ได้
ถ้าออกมาจะ
โอ้มาเลยนะ
เนี่ย เฮ้ยติดเอฟเฟกต์อะไรเนี่ยเอฟเฟกต์ขุดช้ามันขุดอะไรไม่ได้เลยอ่ะ
ถ้าออก
ไม่มีทางได้แก้แค้นอีกละ
ถ้าออกมาจะฆ่าไม่เลี้ยงเลย
ขุดอะไรไม่ได้เลยเฮ้ย
วาเพิ่งกลับมาเนี่ยทำไมโดนขังเหมือนเดิมเลยอะ
เออก็
ก็กระจอกคนกระจอกมันก็โดนขังตลอดไง
โง่ไงก็โง่ไง
ขุดไม่ได้
เออ
พวกไร้ความสามารถอะ
อ่ะ
ไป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 
กาก
โอ้ย
ไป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 
ไปดีกว่า
ไปกลับบ้านดีกว่ากลับบ้าน
ไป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 
เฮ้ย
ไปกลับบ้านเรากลับบ้านกลับบ้านกลับบ้าน
ปล่อยปล่อยคนโง่ไว้ตรงนี้แหละ
ทุกคน ผมอยู่ไหนเนี่ยมีแต่นกนะครับตรงนี้เป็นกรงนกเหรอเอ้ยไอ้นี่มันคือกรงนกใช่ไหมเนี่ยฮะฮัลโหลฮัลโหล
ไปดีกว่า
ไปกันแล้วโอ้ทุกคนน่าจะกรงนกนะครับผมติดอยู่ในกรงนกนะครับทุกคนผมจะออกไงดีเนี่ยแล้วผมติดเอฟเฟกต์ขุดช้าด้วยดูของในตัวก่อนนะครับมีไม้มีเหล็กมี เมล็ดข้าวนะครับทุกคนแล้วก็ bone meal เดี๋ยวนะ ผมทำอะไรได้เนี่ย เดี๋ยวนะ มันทำอะไรไม่ได้ทุกคน ผมได้แค่โต๊ะ craft นะครับเอา craft มาก่อนยังไงผมว่าอาจจะต้องใช้นะครับแต่มันทุบไม่ได้นะครับทุกคนคือวางแล้ววางเลยดูดิ แล้วก็มีเหล็กตรงนี้มี น้ำเหรอมีทางไหนที่ผมออกทางน้ำได้บ้าง มีทางไหน ไม่มีนะครับถ้ามันเป็นแบบบล็อกเดียวผมจะออกได้แต่อันนี้มันออกไม่ได้ไง ตรงนี้มีรูอยู่แต่มันออกไม่ได้เหมือนกันเอาไงดีเนี่ย เฮ้ยแต่มีข้าวเดี๋ยวนะ เฮ้ยทุกคนได้เสียงวัวป่ะเสียงวัวครับทุกคนอ๋อโอเครู้แล้วครับทุกคนนี่เดี๋ยวผมจะปลูกเมล็ดข้าวนะครับแล้วก็นี่ทำให้ข้าวมันโตจากนั้นเดี๋ยวผมจะให้แบบวัวมันเดินมาทางนี้นะครับแล้วผมก็ทำถังวัวเอ้ยถังน้ำนะครับทุกคนแล้วก็ตักนมวัวนะครับแล้วก็กินเอฟเฟกต์นี้ผมก็จะหายไปแล้วขุดออกวัวอยู่ไหนเนี่ยทุกคนเสียงวัวใกล้มากเลยอยู่ไหนเนี่ยเฮ้ยเสียงใกล้อยู่ตรงไหนเนี่ยทุกคนโอ้โหนกมันก็บังเหลือเกิน นกอย่าบังโอ้ผมต้องฆ่ามันใช่ไหมเนี่ยโอ้ไม่อยากฆ่าเลยทุกคน วัวอยู่ไหน เอ้ามันตายแล้วครับเฮ้ยไม่เป็นไรทุกคนมานี่มานี่แป๊บนึงนะตัก นี่ไงตักได้แล้วแล้วก็กิน โอเคครับทุกคนเอฟเฟกต์หายแล้วเนี่ยผมขุดได้แล้วขุดออกเลย โอ้โห โอเคครับออกก่อนขุดออกก่อนนะครับขุดทางนี้ขึ้นไปด้านบนลงครับ ลงไปเลยครับหมู่บ้านอยู่ข้างหน้านะครับทุกคนเดี๋ยวผมขอไปแก้แค้นพวกนั้นนะครับทุกคนผมต้องแก้แค้นพวกนั้นเลยนะครับโอเคทุกคนครับอย่าลืมกดไลค์กันด้วยนะครับทุกคนอยากให้ผมแก้แค้นด้วยเลยทุกคนคอมเมนต์มาเลยนะโอเคเดี๋ยวต้องไปดูของในหมู่บ้านก่อนว่ามันมีอะไรให้แก้แค้นนะฝากกดไลค์ให้ถึงสัก 3,000 ไลค์เลยนะครับไปอุ้ยเว้ยจะตายจะตาย skeleton โอ้ยโอเคครับเข้าในหมู่บ้านก่อนโหมีคนอยู่ในหอคอยด้วยครับเดี๋ยวอันนี้กินได้ไหมโกเบอรี่กินได้นะครับ ปึ๊บโอ้โหมีคนอยู่ตรงนี้ อันนี้พวก ของช้าธรรมดาไม่มีอะไรดีนะครับเฮ้ย มีคนอยู่ตรงนี้มีใครเนี่ยบีกินกับพีโอ้โหเขาตีกันทำไมอ่ะผมจะไปไงดีเนี่ยจะผ่านตรงนี้ไงเนี่ย
ไอ้
เฮ้ยสองคนนั้นทำอะไรเฮ้ย
ตีทำไมเนี่ย
เอ้ย
เฮ้ยถ้าว่างมากก็มาเฝ้าเวร
อ๋อโอเคโอเคได้ได้
เฮ้ยทุกคนเขาอยู่ตรงนู้น
โอ้ เล่นอะไรไม่รู้เรื่องเลย
มองอยู่ตรงนู้นกันใช่ไหมเฮ้ยทุกคนเดี๋ยวผมวิ่งมาทางนี้วิ่ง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 เฮ้ย เฮ้ยครับ วิ่งนะครับโอ้โหมีคนอยู่ด้านบนนะครับทุกคนผมต้องระวังอย่าหันมาทางนี้เลยนะอย่านะ
เฮ้ย
เอ้ย
หิวข้าว
โอ้โหนึกว่าเจอ
ขอข้าวหน่อย
ไอ้เดี๋ยว
วิ่งครับ
ฮะ
ขึ้นมาเดี๋ยวขึ้นมา
เอาขึ้นไปให้มันหน่อย
มาบ้านหลังนี้นะครับทุกคนโอเคตรงนี้เข้าได้ครับตรงนี้เข้าได้ ที่ขุด โอ้โหขวานไม้นะครับแล้วก็เอาพวกอุปกรณ์นี้มาให้หมดเลยนะครับแค่นี้พอแล้วกัน ไม่มีพวกชุดเกราะเนี่ยผมขออาหารกันเลยเอ้ยประตูเปิดอาหารเอ้ยประตูเอ้ยทุกคนมีประตูวาร์ปด้วยทุกคนเนี่ยแต่ผมไม่รู้นะว่ามันใช้ไงอันนี้ล่ะโอเคครับไม่มีอะไรแล้วเดี๋ยวผมขอลองใช้ประตูวาร์ปดิมันใช้ไงทุกคนนี่ครับ กดคลิกขวานะครับ มันจะสร้างประตูวาร์ปขึ้นมาประตูหนึ่ง โอเคทุกคนนี่ไงทำประตูแล้วก็เข้าไปปึ๊บ เฮ้ยโอ้โหทำไมเกิดตรงนี้อ่ะเฮ้ยไม่เอาไม่เอาไม่เอาโอเคครับเอาไว้หนีนะครับทุกคนประตูนี้เดี๋ยวผมกลับที่เดิมก่อนกลับ โอเคกลับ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 โอเค อันนี้ครับ โหได้ประตูไว้หนีนะครับทุกคนจากนั้น ขอหาโอ้โหเดี๋ยวโอ้โหเปิดผิดที่ ไปไงดีเนี่ยทุกคนไม่ผมมีนี้อยู่นี่ว่า โหแล้วเลือดเจ็บมากเอาไงดีวะเนี่ยถ้าผมโดนแม้แต่นิดเดียวคือผมตายปึ๊บมาทางนี้รวดเร็วรวดเร็วโอเคครับเข้ามาทางนี้เลยเฮ้ยโอเคครับ เฮ้ยอาหารเนื้อไก่ดิบเดี๋ยวเผาก่อนเผาก่อนครับเคยเผาไว้ก่อนเผาไว้ก่อนปิดประตูไว้ก่อนครับทำไมมีแต่ของอย่างเงี้ยไม่มีของดีครับทุกคนได้เนื้อไก่แล้วโอเคครับ
ไอ้อยู่นี่อยู่นี่
หึ ว่าไง
ไม่รู้อะของหาย
โอ้ย
ใช่เหรอ
เออเนี่ยของหายเนี่ย
เอาเออว่ะเฮ้ยหายได้ไงวะ
ทุกคน
เอ้ยใครก็ได้ไปเฝ้าชั้นสองหน่อย
อะไรหาย
โอ้ยมีทางขึ้นด้วยทุกคน
เนี่ยของในกล่องหายไปหมดเลย
ไอวากินหรือเปล่า
อะไรผมเฝ้าเวรอยู่
กินเหรอ เออวานมันก็อยู่ตรงนู้นตลอดนะ
ครับได้ก่อนแล้วโอ้ย
ใครก็ได้ขึ้นไปเช็คชั้นสองดิ
ทุกคนเดี๋ยวผมเฮ้ยขุดประตูหนีขุดหนีขุดหนีเฮ้ย
เฮ้ยไอ้นนท์
เร็ว
เฮ้ย
ไอ้นนท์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 อยู่นี่
นะ
ไหนวะ
ไอ้นนท์อยู่นี่
เฮ้ย
ถามจริง
นี่ไอ้นนท์อยู่นี่เอ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยอยู่ไหน
ไหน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 
งงมาดิ
ไหนไหน
ไหนพี่นนท์อยู่นี่เหรอ
นี่ไงอยู่นี่
อยู่บนอยู่บนอยู่บน
โอ้ ย
ไหนไหนพี่นนท์ไหนพี่นนท์
เนี่ยละ
อยู่บนอยู่บนอยู่บน
โอ้ย
เร็วๆพี่แกจะตายแล้ว
เฮ้ยนี่ไงพี่นนท์
เฮ้ยมันมีโทเทมเฮ้ย
เร็วๆจะตายแล้วพี่นนท์จะตายแล้วพี่นนท์จะตายแล้ว
เฮ้ยพี่มีโดนได้ไงวะ
ปึ๊บ
เฮ้ยไปได้ไงอะ
ไม่ต้องตามมาโอ้ยทุกคน
จะตามมาทำไมมีเรื่องโอ้ยดับไฟเฮ้ยโอ้โหแรง
เฮ้ยลงมาก่อนลงมา
ไหน
เดี๋ยวแรงไปแรงไปแรง
ก่อนไม่ไหวไม่ไหวดับไฟดับไฟ
งงอะสิว่ารอด
ไปแรงไปแรงไปแรง
เฮ้ย
มาได้ยังไงงง
ไป
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ใช่ไหมล่ะ
แรงไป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 มาดิมาดิ
งงอะดีงงกันใหญ่งงกันใหญ่
มาดิ ไม่งงไม่งง
ขึ้นนะครับเดี๋ยวเฮ้ยหนีหนี
ไหน
ไอ้นนท์อยู่ไอ้นนท์อยู่บน
อยู่บนอยู่บน
เอ้ยมันอยู่ข้างบนมันอยู่ข้างบน
หอ
อยู่บน
ไม่ต้องตามมาโอ้ย
ตามตาม
ไปไป
เอ้ย
ตามตาม
ไปไป
โอ้ยแรงแรงเฮ้ย
ไปทุกคนเดี๋ยวผมทำประตูวาร์ปหนี
เอ้ย ขึ้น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 
เร็ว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 
มันเฮ้ยมันมีประตูวับนะมันมีประตู
ขึ้นไปขึ้นไปขึ้นไปมันอยู่ข้างบน
ไม่กลัวเว้ย
เฮ้ยอย่าเพิ่งขึ้นมา
ไปไป
ไหนวะไหนวะ
เอ้ยอะไรเอ้ยทำอะไรอ่ะ
โอ้ยไปแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ยมันว้าไปไหนแล้ว
เข้าไปดิ
เอาไปไหนตามไปดิ
วางไม่ได้วางไม่ได้เข้าไปไม่ได้
โอเคผมวาร์ปกลับไปแล้วครับทุกคนผมกลับมาแล้วกลับมาไหนเนี่ยผมอยู่ในหมู่บ้านคนเดียวไปทางสะดวกครับไม่มีใครอยู่แล้วครับ ตัวเอ้ยตรงนี้มี redstone อยู่ครับทุกคนเอามาเอามามี redstone ต้องดูก่อนนะว่ามันแก้แค้นอะไรได้นะครับทุกคนพวกเขาจะกลับมาตอนไหนไม่รู้นะครับมันกลับมาได้นะครับทุกคนถ้าเขามีประตู มียาพิษเอ้ยยา speed มาดีกว่ายาพิษน่าจะเอ้ยยา speed น่าจะมีประโยชน์กันนะครับแล้วก็ยา strength ยา strength โอเคเอามาครับเขามากันยังเนี่ยเห็นชื่อเฮ้ยมันกลับมาแล้วกลับมาได้ไงวะเนี่ย
นนท์เช็คหมู่บ้าน
เฮ้ย
ทุกคน
เช็คหมู่บ้านเลยไอ้นี่ไอ้นี่นี่นี่ตรงนี้
นี่มา เฮ้ยอยู่ไหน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 
นี่นี่นี่ที่เดิม
โอ้ย
เฮ้ยเจอแล้ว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 
เลยที่เดิมเลยหอคอยหอคอยหอคอย
เมื่อกี้ไปไหนมาหรอโอ้ย
ไปไหนไม่รู้ไงเฮ้ย
วาร์ปตามไง วาร์ปตามไง
ปึ๊บทุกคน
ไอ้ตีเฮ้ยมึงขึ้นมาอีกแล้วอ่ะ
อุ้ยเจ็บ ตามดิ
ไปแล้วทุกคนโอ้โหหนียาวเลยนะครับวิ่งยาว
ไปตามขึ้นไปเลย
ไปรีบตามไปรีบตามไปรีบตามไป
นะครับทุกคน ไปแล้วครับไปแล้วครับ
ไหนอะอยู่ทางไหน
ไหนไหน
ไหน
ตาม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 
เออ
ไป
ตาม
ทางไหนอะ
นู่นแล้วไปนู่น
ไปแล้วครับทุกคนโอเค
เฮ้ยตามไม่ทันอ่ะยิงไป
ผมต้องพักกับพวกมันก่อนนะครับเขาตามผมมาปะเนี่ยโอเคน่าจะรอดนะครับเฮ้ยเอาไงดีเนี่ยทุกคนโอเคครับทุกคนน่าจะรอดแล้วเดี๋ยวผมขอดูของก่อนว่าไม่มีอะไรแก้แค้นได้บ้างผมมีแค่ redstone แค่เนี้ยมันจะแก้แค้นอะไรได้อะทุกคนแค่ตาตกตาครับทุกคนทำเป็นแบบกับดักตกตาแต่ว่าผมว่ามันซ้ำไปหน่อยเดี๋ยวขอดูแถวๆนี้ก่อนมีอะไรบ้างผมต้องสำรวจแถวๆนี้ก่อนนะครับว่ามันมีอะไรบ้างแถวนี้ไม่มีอะไรบ้างเนี่ยเฮ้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 ยทุกคนเฮ้ยตะขาบเฮ้ยเดี๋ยวโอ้ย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 โอ้โหโอ้โหเกาะพังเลยทุกคนโอเคเอาอันนี้แหละเอาอันนี้แหละเป็นกับดักแก้แค้นนะครับทุกคนโอ้โหตะขาบมีพิษโอ้พิษแรงมากเฮ้ยตะขาบไปไหนอะโอ้ยตะขาบทุกคนโอ้ยโอ้ยโอ้โหตัวยักษ์โอ้ยแรงแรงโอ้ยแรงมากมันมีกี่ตัวโอ้ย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 ทุกคนโอ้ยโอ้ยโอ้โหแรงมากโอเคแป๊บนึงนะมีโทเทมอยู่โอเคทุกคนเดี๋ยวมันเดินตามผมใช่ปะโอเคมานี่เลย2-3ตัวก็ใหม่ครับเดี๋ยวผมพามันไปในถ้ำแถวๆหมู่บ้านนะครับทุกคนโอ้โหแรงมากแรงมากแรงมากมากโอเคครับเดี๋ยวเอานี่แหละไปกับดักแก้แค้น โอ้โหผมเกือบตาย ครับแถวหมู่บ้านน่าจะมีถ้ำอยู่นะครับทุกคนเดี๋ยวผมพาพวกมันไปที่หมู่บ้านนะครับเดี๋ยวตัดไปตอนเสร็จเลยนะครับทุกคนเฮ้ยมานี่นี่ครับตามมายาวเลยเอ้าทำไมเหลือ2ตัวไม่เป็นไร2ตัวก็แรง โอเคเดี๋ยวตัดไปตอนเสร็จเลยนะครับทุกคน โอเคครับทุกคนเอามันลงไปในถ้ำเลยนะครับนี่ผมทำเป็นหลุมนะครับแล้วตรงนี้เป็นถ้ำกว้างๆใหญ่ๆ ข้างๆหมู่บ้านนะครับทุกคนผมขุดหลุมไปเลยนะโอเคแล้วก็ ตรงนี้มีซอมบี้ด้วยโอ้โหเอามันลงไปลงไปแถมให้ครับแถมให้ลงไป เอาโอเคครับช่างมันเถอะโอเคครับทุกคนเดี๋ยวผมจะล่อพวกเขามานะครับคือพิษมันแรงมากดูดิผมก็เกือบตายขนาดชุดเกราะผมแบบชุดฟูลเลยนะก็เกือบตายครับทุกคนถ้าพวกนั้นมาก็น่าจะตายเลยนะดูดิโอ้มีอยู่2ตัวเอ้าโอเคครับซอมบี้ลงไปแล้วเดี๋ยวผมจะไปล่อพวกเขามาเลยนะครับทุกคนโอเคไป โอ้โห ผมว่าตายแน่เลยว่ะดูจากทรง ครับไป ทุกคนอยู่ไหน หมู่บ้านอยู่ไหนอยู่ไหนอยู่ไหนกันหมู่บ้านอยู่ตรงไหนนะครับทุกคนไป มานี่เร็ว เดี๋ยวต้องไปหาก่อน ปึ๊บ
วายนมอยู่ไหนวะ
อะไรวะ
อยู่นี่
เมื่อไหร่นมจะมาวะ
อยู่ธนูเรียกก่อนครับ
อืม
อยู่นี่
เฮ้ยเห็นแล้วเห็นแล้ว
เจอไอ้นนท์เจอไอ้นนท์แล้วเจอไอ้นนท์แล้วเจอไอ้นนท์แล้ววิ่งไปวิ่งไปวิ่งไป
บนธนูบนธนูเอ้ยบนต้นไม้บนต้นไม้บนต้นไม้
ไงทุกคนมานี่มานี่
วิ่งไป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 
มานี่เร็วมานี่มานี่
ไหนไหนไหนเว้ยมาดิ
ไหนไหน ต้นไหนวะเฮ้ย
เดี๋ยววะ
ปึ๊บ
บนต้นไม้บนต้นไม้
เฮ้ยมันอยู่นี่
เฮ้ยนี่ไอ้
มานี่มานี่
ไม่ไอ้
เฮ้ยมันอยู่ตรงนี้อยู่ตรงนี้
นนท์ไอ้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 นนท์
พี่นนท์
ปึ๊บปึ๊บ
ไอพี่อยู่นิ่งดิ
ไอ้นนท์อยู่นี่อยู่นี่
โอ้ย
มาเปล่าเอาว่าต่อยกันที่อากาศได้เปล่า
โอ้ย
ยิงไปยิงไป
บังอาจขังไว้ในกรงนก
เอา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 
พวกนี้ขังไว้ในกรงนกดีนัก
เอามันเอามันเอามัน เอามันเอามันเอามัน
จะเจอแน่นี่คือการแก้แค้นเข้าใจไหม
เอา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 
เฮ้ยทุกคน
มาดิ
เอาเร็ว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 
ตามมันตามไปเฮ้ย
ไปในถ้ำดีกว่า
ทำไมซอมบี้สเกลมันเยอะยังไง
ไปแล้วไปแล้ว
เยอะไปแล้วเยอะไปแล้ว
เร็วดิเร็ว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 
ฮึบ
มาดิ
พาไปไหนฮะ
พาไปตายไงอยาก
นนท์
นี่
ตายไหมอยากตายก็ตามมาเร็ว
มาดิ มาดิ
มาดิอยากตายวะอยากตายวะ
ตามมาเร็ว
ตามตาม
ไป
หยุด
ตามตามดิ
ไปไปตามไปตามไปตามตาม
หยุดนะนนท์หยุด
ตามไปตามไป
นอนอยู่ไหนเนี่ยทุกคน
ได้แล้ว
หยุดนะเว้ย
หยุดเลย
ตามดิตามตามตาม
อยู่นู้นไง โอ้
ไปไปตาม
หยุด
ย
ตามตามไปตามไปตามไป
เฮ้ยยอมหยุดได้แล้วเฮ้ย
หยุด หยุด
เฮ้ยหยุดได้แล้ว
เอ้ย
หยุด
ตามดีตามดีตา
เฮ้ยพาไปไหนน่ะ
หยุด
มดีตามตามตาม
ลงถ้ำไหมอ่ะ
หยุด
มานี่เยอะมา
หยุด
ลง
นี่เยอะ
หยุด
ถ้ำไหมอ่ะ
มานี่เยอะ
หยุด
ลงถ้ำทำไมอ่ะ
มาเร็วมาเร็วมาเร็ว
ลงถ้ำทำไมอ่ะ
ตามมาเร็วฮึบ
ไปไปไป
ตามตามตาม
เฮ้ยโอ้ยดีตามไป
ตามไปตามไป
ตาม
ตามไปตาม
เฮ้ยอะไรเนี่ย
เฮ้ยตามไป
ไป
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยหลุดอะไรนะเฮ้ย
เฮ้ย
ไป
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
อ้าว
เฮ้ย
ไอตัวอะไรวะเนี่ย
อะไรเนี่ยอะไรเนี่ย
ไปไปไปให้หมดเลย
อะไรวะ
ตัวอะไรอ่ะ
อะไรอะ
ตะขาบ
ตัวอะไรอ่ะ
ไอตัวอะไรเนี่ย
ไง
ตัวอะไรอ่ะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
พิษแรงไหมพิษแรง
อุ้ยพี่มาคนแรกเลยพี่มาคนแรก
อุ้ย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 
อะไรอะ
เลย
อุ้ยอุ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
ไปไป
อุ้ยเออ
เฮ้ย
ตามไปให้หมด
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย
เลสนี่ตะขาบเป็นไงเอ้ยตาย เรียบร้อยครับทุกคนเขาตายหมดแล้วโอ้โหตะขาบมันแรงมากทุกคนดูดิ โอ้โหของ เป็นไงบ้างครับทุกคนการแก้แค้นครั้งนี้นะครับทุกคนก็คือเอาตะขาบนะครับแบบตะขาบยักษ์นะครับพิษแรงมากเลยนะก็ให้พวกนี้โดนตะขาบ พ่นพิษใส่นะครับก็เป็นไงบ้างอย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งช่องผมด้วยนะครับข้างหน้าอยากให้แก้แค้นด้วยอะไรทุกคนคอมเมนต์มาเลยนะครับโอเคบ๊ายบายกด sub ไปถึง 500,000 sub เลยนะครับโอเคบ๊ายบาย